รออีเลียล่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิรอมาถึงแล้วหมอกระต่ายนะคะ วันนี้
บายบาย
ตั้งแต่
ไปไปรอพอสตรอพอสตปิด
ตั้งแต่เฮาเกษียณเพิ่นตั้งแต่เฮาอยู่นำกับเพิ่นสัตว์
อืม
ใช่ใช่ใช่
หน้าตาซ้ำนี่
อืม
พี่พรไม่
จนเฮาเกษียณเพิ่นก็ยัง
อืม
พี่พร
คือเก่า
อืม
ไม่ไม่
อยู่บ้าน
หมอตาย
ไม่เคยเห็นเลย
สวยแต่
นะคะ
จริง
เออ
บ้านเหมือนอยู่เชียงใหม่เลย
ๆสุดยอด
แค่นั้นไหนจังอัน
อืม
ยังคือเก่าเพิ่นก็คือเก่า
โอ้ยบ่ได้เฮือนหลังงามแท้
กินพี่สังจังคนออก
โอ้ขอบคุณค่ะพี่
อืม
เดี๋ยวหนูจะหา ต้องหาเก้าอี้มาให้พี่นั่งข้างนอกนี่แหละเนาะพี่เนาะข้างในหนูมันร้อน
มา มาจัดระเบียบไหมลูกเอามาใจนี่เปียบัดนี้
แต่ว่าถ้าข้างในมันก็จะ
ให้ให้กันพอได้เด้อด่างมัน
แมวหนูเยอะ
โอ้เอื้อยอยากได้
ลอย
พี่เชิญค่ะเชิญ
ด่างบอก
อยากได้
เอาพี่
เชิญมา
ด่าง
คือบอกสันอยู่วัดเมื่อกี้ไง
เจ้าแล้วเจ้าว่าเอาไว้หันเอาไว้
เอาพี่บ่เอาเห็นเนาะสันผมบ่อยากได้พี่ว่าเอื้อยอยากได้เอื้อยก็เอาเลยเนาะ
เอาจะได้เอาไปเมื่อเฮ็ด
ส่งลูกเธอให้หมู่เด้อ
พี่อันนั้นแหละอยากได้หยังบ่บอก
เขาเรียกรอบเธอขนาดนี้
อยากได้หยังบ่บอกน้องตรงๆ
ไอ้ฝนไอ้นก เขาก็เลย
เดินทางมาอยู่จะต้นได้
โอเคเพื่อนเราไม่คิดถึงแต่ว่าเราคิดถึง
เอาสรุปแล้วมาถึงอนามัย
ที่มันคืออะไรคะ
มาถึงอนามัยห้าผืนนะ
ลูกชายเพิ่นเป็น
โอเค
เป็นพี่
ค่ะ
ออกแบบเอง
โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
พี่สุภาพพี่สุภาพจันแก้วอยู่เยอรมนีเพิ่นที่โน่น
วิศวะ
เบิ่งแลเฮือนเข้าเจ้านะ
มันลบ ที่โน่นมันลบหนึ่งถึงสององศาเพิ่นเลยอยากทำบุญ
อ
กับผู้ยากไร้ที่เป็นคนแก่ๆและอยากให้น้องตายนี่เป็นตัวแทนยังไงก็ถ้าไปมอบแล้วก็
ืม ค่ะ โอเคค่ะพี่ ยินดีค่ะยินดีเดี๋ยวหนูจะเก็บ
เอาภาพนิ่งส่ง
ส่งการบ้านเพื่อนให้จะเก็บภาพ
เอาเอา
ก็ก็แก่อยาก
ส่งให้
เอาภาพนิ่งส่งให้หนู
ได้
โอเค
พรแล้วหนูพรก็จะให้เราก็จะส่งไปเยอรมนี
ค่ะค่ะ โอเคค่ะพี่ขอบคุณขอบคุณ
แกต้องเป็นคำสาปกับน้องหมักเซล
คำสั่งกับน้องหมักแซว
กันสามีสันแหงแกพี่
น้องมักเซล
แล้วน้อง
ก็
ได้
แซวแบ่งไปหรือยัง
ให้แล้ว
ของแม่ชีเอา
ไปแล้ว
เออ
แล้ว
อ๋อโอเค
ที่ที่วัดอันน้องหมักแซวนะหกแล้วก็แม่ชีอีกสามของของ
ได้ได้ได้ อืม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 
ของแม่น้องนาฏจะเอาไปให้แล้ว อันนี้
ถ่ายแล้วบ่นี่ถ่าย
พอดู
อันนี้
แล้วบ่
พอดีแหละ
ให้เอ็นหมอ
หนูขอบคุณที่หนูได้เป็นสะพานบุญ <laughs> ขอบคุณ
เออ <laughs> น้องตาย
ฝากขอบคุณไปถึงเจ้าของผ้าห่มด้วย
เอ
ขอบคุณไอ้ไป
นะคะ
อ
นั่งไปนั่งจับแล้วไอ้นี่ก็ถ่ายเอาไปนั่งมอบนั่งจับ
ค่ะค่ะ
อ่ะอ่ะหมอหมอมานั่งลุกมองนี่
เออเออ
อ่ะ
อุ้ยก็มายืนนี่วางวาง
เอ๊ะ
ดูดูดูชุดเรา
ไม่เป็นไรชุดอะไรไม่เป็นไร วันนี้คุณหมออยู่บ้านนะคะ คุณหมออยู่บ้านอ่ะ
ไม่คิดว่าจะมีแขกมาก็เลยไม่ได้โอเคขอบคุณ
ทักทายเพื่อนพอดอสี่ศูนย์หน่อยค่ะ
อืม
สี่ศูนย์เหรอ
สี่ศูนย์นะ
อืม
ทักทายค่ะเพื่อนโอ้
เอาสาม สามเจ็ด
ยคิดถึง
ตายคิดถึงนะคะ
ไม่เอาเอามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อันนี้หนูพรเด้อ
มามายืนนี่ไหม
อืม
ยืนยืนไหมเราจะยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามไปเจอเพื่อน
เออเอออะไรเอา
อ่า
เอาวางข้างบนนี่ก็ได้
เพื่อนคุมผ้า
อ่ามา
อืม
เธอ
เอาวาง
เธอ
เธอ
ข้างบน
ตกลง
อยู่นี่มันบอสันจะเอา
พี่นั่งเลยพี่
นั่ง
รถมาหับ
นั่ง
เลย
เธอเธอ
แล้วก็ไปน้ำกัน
ในน้องนาคเอาไว้อันนี้ก็ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวเรานัดจุดกันฉันไม่ให้เธอมาหรอกมันเข้ามาใน
บอก
เดี๋ยวฉันจะออกไปหาเธอไม่
อืมอืมอืม
อ่า
เป็นไร
มันจะมีไอ้แดงไปน้ำกันนะมีไอ้แดงมีโต
เออเออเออ โอเค
อืม
มีเฮา
ถ้าไม่มีอะไร
ให้แดงอยู่
แดงแดงผ่องสีนั่นนะคะพี่
เปลี่ยนแปลงเนาะ
อ๋อนึกว่าแดงมายุรา
ตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้ อ้อมอ้อมก็ได้มั้ง
บอ แดงมายุราเนี่ยจะรุ่นพี่บุตร
เอาเก้าอี้ที่จริงเก้าอี้เราเยอะแยะได้ทำไมเราไม่ลากเก้าอี้มา
เออแม่นเนาะมันก็คิด
อืม <laughs> ทำไมเราไม่คิด
คิดว่าถึง
เออเออ
เอาไว้เอาออกอันนี้
เออเอาเครื่องดื่มออกก่อน เออ นี่ไง ยืนมอบสบายสบายเอาถ่ายรูปมาหนู
มอบมอบให้สะพานบุญก่อนแล้วค่อยต่อไปถึงผู้รับจริง
เอาไปใส่อีกแล้ว
ๆ เนาะ
เออ ให้ตายเป็นคนไปมอบต่อ
เดี๋ยวพอถึงค่ะ ที่ผู้รับจริง
ไปอย่างนั้นหนู
ๆ เดี๋ยวหนูจะเก็บภาพส่งให้
โอ้แล้วไปอะไรสดอะไรสด
นะน้องนาถ่ายมาอ่ะ
อ่ะให้ให้ให้เธอเป็นตากล้องก็ได้
พี่เนตมีเพื่อนยืนเฮา
มายืนจับ
เออเออนางถ่ายมาได้ก่อนเออย้อนแสงไหม
ค่ะให้คุณพี่เป็น ให้หนูเป็นคน เออก็ด้วยกันนี่แหละเนาะ
อืมเออเออเออมอบเออ
ค่ะได้บุญสะพานบุญ
โอ้ยบริใส่แว่นตา
เอาอีกแล้ว
เออมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันเป็นภาพกลางคืนมัน
มาเร็วไลฟ์สด
ตอนนี้น่ะจะเป็นสะพานบุญ
อันถ่ายภาพได้ยีบ่คณะไล่นะเพิ่นนะ
สะพานบุญไปทาง อืม
ฮะ
บ่ได้อันนั้น
รูปดีแค่นั้นหนูไปดู
ฮะ ถ่ายภาพนิ่งให้แน่
บ่ได้
สาม
ค่ะ
สาม
หนูหนูกล้องพี่อันหนึงหนูจับให้หน่อยหนู
หนูเข้าไป
ใส่
นั่น
หนูหนูเข้าไปอยู่
เดี๋ยวค่อยส่งคลิปให้ก็ได้นะ
หนูหนูฝาก
เออบัดแล้วยัง
นะคะส่ง
ทาง
ส่งไกล
ไลน์เออ
บ่เห็นเด้อของ
ให้กันก็ได้ดอกหนู
ส่งส่งคลิปให้ส่งคลิปให้
เจ้า
เอาเอาเอากล้องพี่จับขึ้นมายืนด้วยเมื่อกี้นี้แล้วยืนมาหาหน้าพี่ เอาหันมาเออโอเคนั่นแหละ
ค่ะ
อ่า
อันนี้กำลังวิดีโออยู่ใช่ไหม
อ่าวิดีโออยู่
หัวหน้าคำเพียรนะคะ
มอบหมายให้คุณหมอตายหมอตายไป
กับทีมอำเภอบ้านม่วงมามอบ ส่งสะพานบุญต่อให้
อันนี้ภาพนิ่งนะคะ
ให้เพื่อนไปประสานงานกับ
พี่อนงนาถ
รพสตว่า
กับตาย
เจอคนแก่เนาะ ร้อยปี ห้าท่านนะสิ
ร้อยปีห้าท่านหาเจอบ่เนาะร้อยปี
ห้าท่านนะสิ พูดให้มันยากไว้ก่อน
สาม
จะพยายามหา
ถ้าไม่มีก็ถอยลงมาถอยลงมา
เดี๋ยวจะบวกเอาค่ะ
สาม
โอเคค่ะ
เอาสักหกสิบบวกสี่สิบได้ไหม
แล้วแต่ว่ากันแล้วแต่
เพราะว่าหนูก็จะได้เข้าข้างหนูก็จะได้ผ้าห่ม
หกสิบแล้วได้เฮาเนาะ เธอเอาผ้าห่มให้ฉันนะฉันห่มอยู่ทุกวันเนี่ยฉันก็เลยว่า
นะคะ
ดีมากเลย
อืม
ขอบคุณกันเรื่อง
เอาให้ตอนเอาผ้าห่มให้ตอน
มาสักคอยกอดกันดี
เออ
เกษียณ
ทำไมหนูอยากต้อนรับพี่จังเลย
ไม่ได้เลยเอา
อืม
ตอนนี้ก็ได้เดี๋ยว
เรา ไม่ถ้าแจ้งล่วงหน้า โอ้ไม่ได้รู้เรื่องเนาะ
ๆหืม
อืม
มาแบบนี้ล่ะ ชอบดอก
โดยกว่ากว่านงนาฏจะว่างกว่าจะมาหาพวกเรากว่าจะพาพวกเรามาได้
ค่ะเฮา
อืมกว่าจะมา
มาได้
มามานี่ก็ไม่ได้ส่งซิกได้พี่
ได้ เออ
ไม่ได้ส่งเพราะว่าไม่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 รู้ว่าแผนจะเป็นยังไง
ไม่ได้ข้อมูลไม่ค่อยได้ข้อมูล
ตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประชุมระดมสมองกันใกล้ชิด
หัว
กอดกันจริงๆมัน
ไอ้ฝนเอ้ยฝนขึ้นฮอด
มันไม่เจอกันนานแค่ไหน
ไปสามคนนี่ไปกอดกันบัดนี้สามคนไปกอดกัน
เฮ็ดบุญตอนใดฮึ
อ่ะไปอยู่ทางโน้น
ไปแม่
บุญตอนใด
ตายไปกอดกันบัดนี้
แต่งงานเหรอเธอ
อืมสามคน
แต่งงานใครเมื่อกี้คุยกับพี่เนตรอยู่แต่งงานเมย์
เพื่อนกันเอา อ่ะ
แต่งงาน เออแต่งงานน้องเมย์เห็นกันแวบๆเบิ่ง
เออ เห็นแวบๆใช่
ไผไผไผเห็นกันแวบ
ขนาด
ๆเสียงพระคือเทศทั้งเทิงกัน
ข้างล่างค่ะ
เหรอ
เปิดไว้ตลอด
อ่ะพี่เนตรพี่เนตรสวัสดีผู้ใจบุญหน่อย โอเค อ่า
พี่เพื่อนแย่งกับพี่นาฏ
อุ้ยแต่พี่พื้นเนาะ
อ่ะโอเค
ก็เลย
เรียบร้อยภารกิจเฮา เนี่ยน่ะเอ้อมอบของมอบของ
เอ ยคือทอดอีหลีเนาะ รู้สึกว่ามันว้าเหวตอนที่มันเกษียณนี่แหละคนเฮา
อืม
เนาะ
พยาบาลรุ่น
ว่า
เฮาผ่านชีวิต
พยาบาลรุ่นแม่กับรุ่นลูกกอดกันแล้วนะคะ
เฮาผ่านชีวิตตรงอัน
อืม
ทุกข์ยากลำบากอยู่บ้านทำงาน
ต่อไปนะ อันนี้
ลุงเพลินพี่เนตรก็อยู่หันละ
พอรพสต
เออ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 
เปิดออกไปออกไปว่าจัน
พี่เนตรก็มานั่งข้างพี่นาฏ
ดีนะ
<laughs> จับดึงเอาได้ดึงเอาเมียขึ้นมา พี่ไปนั่งญี่ปุ่นพี่ไปนั่งโซฟา
นั่งข้างอันพี่นาฏก็ได้
อ่ะไอ้ไส้ยังคือ
บอบอพี่เพื่อนพี่เออ
ว่าคิดถึงอยู่เด้อน้องเอ้ย
เออพูดนะ
อะไรก็ได้ จมน้ำอยู่
ขอบคุณค่ะพี่
เกษียณไปแล้วก็โอ้ยบ่ได้หัวซ่าน้ำเขาเนาะเขามาอยู่น้ำกัน
ได้แต่แนมลูกเนาะ
ฮะ เออ
ขึ้นหอดน้ำ
เอาเอาซ้ายขวาประกบ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อมันคนคนยืนเด้อคุณพระคุณเจ้าปกป้องคุ้มครองรักษาเด้อ
ถูได้แก้วแก้ว
อายุดีไม่แห้งอายุวันคนยืน
เกษียณแล้ว
อืม
เด้อสา
ก็ให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
ปีใหม่ด้วยขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อืม
ใน
ขอบคุณค่ะพี่
นะ
ครอบครัวเด้อ
เจ้า
เพิ่นนะ
อยู่บ้านม่วงอยู่บ้าน
รัวถ่ายรูปนะ
เออได้
ม่วงก็ขึ้นหอดคือเก่า
เออ อืม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ครอบครัวปะเนตรลุงเพลิน
เออ
สุภัตตาโฮเทลตามดูน้องว่าน้องไปยังไงแล้ว
หนูถ่ายวิดีโอ
เกษียณแล้วก็ตามมาดู
อันนี้ใส่หนีเด้อเมื่อเด้อ
ความ ตื้นตัน
ค่ะ
ใส่
อืม
ใจความปลาบปลื้ม
หนีเด้อเมื่อเด้อ
ค่ะ
ใจเด้
อืมมาหอด
อ
ตื้นตันจริง
คิดฮอดคิดถึงกัน
หอดพอหอดแม่มาส่งหอดพอหอดแม่หอดบวกหอดว่างแม่เป็นแม่ซี่ก็นำมาส่ง
เออนำมา
<laughs> นำมาส่งอ่ะ
เอา ของพี่นาฏ
เอายังนั่งหนูมานี่น้อง
อืมนะนั่งหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาลูก
เอาเอาปิดไว้ก่อนก็ได้อ่ะ
มามา
เอาให้ใส่อะไร
อืม อืม
ๆเทคนิคค่ะกันยังมาแล้ว
สาธุสาธุเอ้ยพี่เอ้ย
ขอบคุณคะ
ที่ระลึกใน่วันเกษียณ
จ้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เรื่องแต่วันเกษียณเนี่ย
ตั้งกล้องก่อน
เออ นี่ละ
ประเนตยืมมือเนี่ยถือไว้ให้แน่จะข้าวเออถือไว้
บ่ได้มาร่วมเว้ย
มันสองมือมันสองกล้องมัน โอเค
โอ้กล้องอันนี้คือรูปงามแท้
เดี๋ยวเด้อพี่พี่จับไว้พี่เบ็ดไปจังน้อยอีก
คิดฮอดคิดถึงกันเด้อพี่เอ้ย
เออสิกดมองนี่บัดนี้ทายคือกัน
พี่มือสั่นเด้
เด้อ
เออ
มากอดหน่อย
นี่
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อืมพี่เอ้ยได้กอด
อันนี้
วันนี้เป็นวันที่หนูได้กอดคนมากหลายที่สุด
อันนี้เขาอยากทายเขาเขาก็กดอันนี้เลย
ไอ้ตายพี่นาฏ
อืม
อสมเนี่ยเกือบหมดทุกคน ได้ไปหาอสม เขาก็เลย
สับไข่นี่สับลุงสับอัน
สับพี่นาฏ
สับนาด
ขอบคุณค่ะ
เด้อลงเลย
นาดแล้วค่อยลุง
ค่ะ
เด้อ
นี่พระได้นี่บ่แม่นแนวอื่นได้นี่ว่าซั่นก็เอาตั้งอันนุ่งนาดก็มาตั้งไว้พี่แล้วดิ
อันน้องอันน้องนาฏเหรอจะเป็นอันยังบ่แม่นไก่ลุงเด้อันน้องนาฏอาจจะเป็นไผต่อพี่
อันตุอันนั้นนงนุช
อันน้องนุชยังราคาเนาะ
อืม
เออ
พี่อันต่อต่อพี่นาฏ
แต่ แต่ไม่ค่อย
แล้วก็จังมาไก่ลุง
อืม
ไม่ค่อยได้เจอกันเราเขาไปอยู่โรงพยาบาลสโป
เก็บไว้ให้เด้อเด้อดอกไม้อย่าทิ่มเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อ
เอามือืบ้าน
มของฝากเด้อว่าซั่นอืม
แต่ได้ยินที่แรกนึกว่าเพิ่นย้ายแบบไหนย้าย นาวาเนาะเป็นคนว่า
อืม
ฝากหลวงพ่อไว้นะ
อืมฝากหลวงพ่อไว้นะ
ระวังเด้อมันตกได้
อัน
ระวังตกได้สั่นเอาเลิกๆแนวติ อืมเออเอาเชิงเทียนออกก่อนเออแบบนั้นแหละเพิ่นอยู่นำกัน
สาธุ
ของฝากไอ้ใต้เขาต้องมาปั่นกันในรถเนาะ
หนูสิเอาไปไว้
อืมอืม
เออเออ
รถก่อนอยู่ย่าน
อืม
เออ
ยายซีเพิ่นหลงเพิ่นสิเพิ่นสิมาจาก
เออเออ
ยายแล้วล่ะ
บ่ได้บอกยายเลยบัดนี้สิเมื่อน่ะ
ไปแล้ว
เราอยู่ไสบัดนี้
แล้วเขาไปพักผ่อนแล้วบอก
กะยาเล่าหรอมั้ง
ยาดอกน้องเอ้ยมันมายากแน่
กะยาดอกนงให้เรานอนลูก
ถ้าไปยากมายาก
เฮากราบแล้วล่ะเฮากราบแล้วเต็มที่แล้วล่ะ
หมูเพิ่นสิล่าเมื่อล่ะ
อืม
ไปยากมายากน้องเอ้ยจะบอกเรา
อย่าบอกแล้ว
หมูเพิ่นสิล่าเมื่อแม่ลงมาจากนอน
เอ้าเพิ่นนี่ก็ได้
เอ้า
ถ่ายรูปนำแน่
โอ้
เออ
อืม
แม่นเออ
อืม
เออถ่ายรูปนำ
อยากถ่ายรูปน้ำ
อืม
ไม่ให้มาถ่ายกดกล้องให้
<laughs>
ซื้อผ้าให้แม่จี้ไปสบายแม่ชี ที่สุดท้ายเราอีกรอบนึง เราให้พรแล้วล่ะแต่ว่าสิซื้ออันจับอีก
กำลังมา เออผู้เฒ่าเนาะเอาจอให้แกะได้หรอเนี่ย จอยเจ๊ เพราะว่าสีลูกไผ่แต่ละแนว
เก้าสิบปีก็ยังแข็งแรงเนาะ
อืม
เฮาสิฮอดคือเราบ่ สิฮอดแปดสิบ
<laughs>
ว่าต้องฮอด
ปี
แม่เฮ็ด
เด้
แปดสิบปีก็ยังสงสัย
หยัง
ใครละบ่สันนี่เจ็ดสิบปีก็ยังว่าเก่งเด้นี่สันนี่ขึ้นใส่เจ้าของเด้
ยี่สิบเก้าองศา
พี่เนตรเท่าไรกับปีนี้
โอ้ ปีนี้บ่เจ็ดสิบหกแล้ว
เจ็ดสิบหกพุ่นนะ
เจ็ดสิบหก
อีกสี่ปี
อ
แล้ว
ก็จะแปดสิบ
ื ม พี่เพิ่นเท่าไรพี่เพิ่น
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดที่ย่างเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
สิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วพี่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เพิ่น เก้าศูนย์เนาะ
อืม
เจ็ดสิบแปดโอ้เรา อีกสองปี
เดือนนี้มิถุนายนก็เต็ม
โอ้แสดงว่าเจดีเจดีนั่นน่ะเป็นของหลวงพ่อได้นี่เนาะ
อ๋อสิแม่นของเรา
สิแม่น
อืมอืม
เฮานึกว่าอยู่ในวัด
อืม
งามแท้เนาะเฮ็ดใหญ่
อืมเจดีเพิ่นน่ะคักเด้อกลม
เจดีย์ใหญ่
อืม
ลูกได้เป็นหมอเหรอเนาะอ๋อ
อืม
เราลงลูกลง เต้าวันนี้ก็ยังเหลือหลายอยู่สวนอ้อยเรานี่ ต้นมะม่วงมะมัน แสดงเราขยันอีหลีแต่ยังนมแล้วก็มาปลูก
บ้านน้ำแทงว่าติออกไปบ้านน้ำแทง
สถานีอนามัยบ้านถอนน่ะพี่หยังอยู่หั่น
อืม
ทะเบียนตะกี้น่ะ
อันเล่าสิเป็นคนโตสูงๆเหลืองๆดอกจำชื่อแล้วบ่ได้
แล้วเออรี่บ่
แต่ว่าจำหน้าได้
ใคร
พี่ที่อยู่บันทอนนะ
มันต้องมาอยู่บ่เนาะ
คนสูงๆเหลืองๆ
ต้องอันเตรียม
เคยไป
บ่ได้มา
เคยออกเคยมาอั่น
มามาลงมานั่ง
อืม
ตรวจสอบภายในกับหนูเผา
ให้ถ่ายรูปแน่
แมน
พี่แน่ล่ะไผอยู่เนาะ ผู้หนึ่งเนาะ
ฉันว่าฉันก็มานำกลุ่มพี่อยู่
เอาวางไว้ในกระตานั่นล่ะสักก้อนข้าว
เออแม่นเนี่ยทะเบียน
อืม
เดียว
เนาะ
อืม พี่อันนั้นฮะ
ตรวจสอบภายในปานนั้นนะ
อืม
ไปตรวจแต่เงินเขาวัสดุเนาะตะกี้เนาะ
ตรวจไข้กันนะ